แสนดีที่หนึ่ง ลิซ่าโชว์เทศกาลดนตรี Global Citizen Festival โดยไม่เก็บค่าตัว มอบเงินทั้งหมดให้การกุศล นาทีนี้ไม่มีใครฮอตไปกว่าลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ล่าสุดได้ขึ้นแสดงเดี่ยวบนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลก Global Citizen Festival ที่ได้จัดขึ้นที่เมืองนิวยอร์กในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาโดยลิซ่ามีการแสดงที่น่าประทับใจด้วยเพลง Rockstar New Woman และ Moonlit Floor ที่เรียกเสียงชื่นชมจากผู้ชมได้อย่างล้นหลาม และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือเรื่องราวที่เพิ่งเปิดเผยว่าลิซ่าได้ตกลงเข้าร่วมแสดง โดยไม่รับค่าตอบแทน ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าว ได้รับคำชมเชยเป็นอย่างมากจากแฟนๆ และผู้คนในโซเชียลเป็นอย่างมากโดย Global Citizen Festival เป็นงานที่มุ่งเน้นในการสร้างความตระหนักและระดมทุนเพื่อช่วยเหลือปัญหาระดับโลก โดยรายได้จากการจัดงานจะถูกบริจาคเพื่อปรับปรุงการเข้าถึงการศึกษาให้กับเด็กๆ ในเขตฉนวนกาซา ปาเลสไตน์ ซูดาน ช่วยเพิ่มผลกระทบของงานในด้านการประชาสัมพันธ์ปัญหาสำคัญเหล่านี้โดย Citizen Festival ได้กล่าวว่าจากกาซาถึงซูดาน เด็กๆ ได้แบ่งปันประสบการณ์ของพวกเขาจากความขัดแย้งและความสำคัญของการเข้าถึงการศึกษา ผู้นำโลกมีภาวะหน้าที่ทางศีลธรรมในการจัดหาการศึกษาเร่งด่วนให้กับเด็กกว่า สองร้อยยี่สิบหก ล้านคนที่อยู่ในวิกฤตขณะนี้ ขณะที่โฆษกของ Global Citizen ได้กล่าวถึงลิซ่าว่า ลิซ่าเป็นคนที่สนใจเรื่องสังคมอย่างลึกซึ้ง และการเข้าร่วมเทศกาลนี้โดยไม่มีค่าตอบแทน แสดงถึงความมุ่งมั่นของเธอที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น ด้วยความช่วยเหลือจากซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างลิซ่า ลิซ่าไม่เพียงแต่ทำลายสถิติ แต่ยังข้ามกำแพงของความท้าทาย เราเชื่อว่าการศึกษาเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตที่ดีกว่า และเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายได้ด้วยกันสำหรับเรื่องผลงานล่าสุดลิซ่ายังคงปล่อยเพลงใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากออกจากค่าย วาย จี Entertainment โดยเธอนั้นได้เพิ่งปล่อย Moonlit Floor และมีข่าวลือว่าอาจจะมีเพลงตามมาอีกสองเพลงที่จะปล่อยออกมาก่อนที่จะออกอัลบั้มใหม่ และเรียกได้ว่างดงามสมคำรอคอยสำหรับช่วงเวลาแห่งปารีสแฟชั่นวีคซึ่งปีนี้นับว่ามีศิลปินชาวไทยที่โลดแล่นอยู่ติดขอบรันเวย์ต่างประเทศไม่น้อย และที่แน่นอนคือลิซ่าแบล็คพิงค์ก็ได้เดินร่วมงานในฐานะ House Ambassador ของหลุยส์วิตตองเป็นครั้งแรก โดยลิซ่าได้ร่วมแฟชั่นโชว์หลุยส์วิตตองคอลเลคชั่น Women's Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยนั่ง front row เคียงข้างกับบรรดาคนดัง อย่างเซนไดยา แคทเบนเชตและอนันเดอร์อามาสนอกจากนี้แล้ว ภายในงานยังมียาย่าอุรัสยา ที่มาร่วมชมโชว์แฟชั่น ในฐานะ House Ambassador คนแรกของประเทศไทย และความปังของประเทศไทยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ทางด้านสองสาวอย่างเบกกี้รีเบคก้า และอัลลี่อจิรยา ก็ได้มารับเชิญ ให้ร่วมชมโชว์แฟชั่นของ Chanel Collection Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ณ กรังปาเลที่กรุงปารีสและที่แน่นอนคือการปรากฏตัวร่วมงานเดียวกับตัวแม่ด้านแฟชั่นอย่างเจนนี่แบล็คพิงค์ที่เดินทางมาร่วมงานในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Chanel อีกด้วย